สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Newbie Store นะคะ ก็จะมาแนะนำจอยเกม 2 in 1 ค่ะ จอยตัวนี้เป็นจอยพิเศษและเจ๋งมากเลยค่ะ เจ๋งในที่นี้คือเจ้าตัวนี้สามารถเล่นได้โดยใช้ปุ่มอนาล็อกฝั่งเดียว หรือจะ2ฝั่งก็ได้นั่นเองค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ยังสามารถเล่นได้ทั้งกับมือถือ หรือจะเป็นแท็บเล็ตหรือ iPad ที่มีขนาดใหญ่ได้อีกด้วยนะคะ เนื่องจากจอยสามารถกางได้ยาวถึง 135-250 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเจ้าจอยตัวนี้บอกเลยว่าจบในตัวเดียวค่ะสำหรับจอย 2 in 1 ตัวนี้ยังสามารถพกออกไปเล่นข้างนอกได้อีกด้วยนะคะ เนื่องจากจอยสามารถเล่นได้นานต่อเนื่องถึง 15 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เราลองไปดูตัวอย่างการเล่นเกมกับจอยตัวนี้สักนิดนึงนะคะ